I used to.
ครับผมปราโมทย์มีสุวรรณ เป็นนักศึกษาระดับปริญญาโท นะครับของมหาลัย กรุงเทพธนบุรีรุ่นที่หนึ่งครับ คณะศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาอิสลามศึกษาเพื่อการพัฒนา
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมนายอาลีหนีหิมนะครับปัจจุบันศึกษาอยู่ปริญญาโทอิสลามศึกษาเพื่อการพัฒนา นะครับของคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ ผมศึกษาอยู่ตอนนี้ในรุ่นที่สามนะครับของ เอ็ม ไอ เอส สามรุ่นที่สามของคณะของเรา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะก็ดรสรีลาพุ่มเพชรนะคะเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาอิสลามศึกษาเพื่อการพัฒนาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ
คือเดือนรอมฎอนเนี่ยก็เป็นเดือนที่ประเสริฐนะครับแล้วก็มหาลัยกรุงเทพธนบุรีแห่งนี้ เป็นมหาลัยที่มีนักศึกษาที่เป็นมุสลิมนะครับมาก นะพอสมควร ดังนั้นการที่มหาลัยจัดให้มีโครงการละศีลอด นะครับทุกปีก็เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ แสดงถึงการส่งเสริม การ การให้ การให้ แก่นักศึกษานะครับในเรื่องของการได้มีโอกาสได้ละศีลอดนะครับแล้วก็เห็นความสำคัญของเดือนรอมฎอน นะครับเพราะฉะนั้นโครงการละศีลอดของมหาลัยก็เป็นโครงการที่ ที่ดีสำหรับนักศึกษานะครับ
ก็ความรู้สึกวันนี้ที่มาร่วมละศีลอดก็รู้สึกอบอุ่นนะครับเพราะว่าได้เจอกับ คณะอาจารย์แล้วก็นิสิตนักศึกษาจากหลายมหาวิทยาลัยที่เข้ามาร่วมละศีลอดกันวันนี้ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติที่เราก็เป็นเหมือนเจ้าบ้านด้วยนะครับของในคณะของเราตรงนี้แล้วก็ได้พบกับอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับแล้วก็อยากจะให้มีการจัดขึ้นทุกๆปีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นงานรอมฎอนสัมพันธ์ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เตรียมงานกันเต็มที่นักศึกษาก็มาช่วยกันนะคะในทั้งของชมรมมุสลิมเอง ทั้งนักศึกษาของสาขาเองก็มาช่วยเตรียมงานกันอาจารย์ก็เตรียมงานแล้วก็ ก็คือบรรยากาศของเราก็อยู่ในความเป็นพี่น้องมีความอบอุ่นก็คือเราจะดูแลนักศึกษาทั่วทั้งมหาลัยเนี่ยคือดูแลแบบเป็นพี่น้องกันแล้วก็ดูแลเหมือนพ่อดูแลลูกแม่ดูแลลูกนะคะสำหรับงานวันนี้เราก็เชิญบุคคลภายนอกด้วยนะคะ เราก็ถือว่างานวันนี้ก็น่าจะประสบความสำเร็จ ได้เป็นอย่างดีนะคะ
อ๋อก็รู้สึกว่าคณะนี้เป็นคณะที่ มีเขาเรียกว่ามีคุณประโยชน์มากโดยเฉพาะในเรื่องของการที่เราจะต่อยอดนักศึกษามุสลิมหลายๆคนเนี่ยที่เรียนชั้นซะนะวีแล้วแล้วก็บางคนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะไป เขาเรียกว่ามีอาชีพในเรื่องของทางทางสามัญทางอื่นๆได้ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนกับการที่ได้ต่อยอดโดยที่โดยที่เราเนี่ยได้วุฒิทางสามัญด้วยก็ทำให้เรียกเรียกว่ามีมีประโยชน์ในการประกอบอาชีพและและยัง วิชาของอิสลามศึกษาเนี่ยยังประกอบไปด้วยการเรียนในเรื่องของอัลกุรอานหะดีษแล้วก็ทั้งเรื่องของเศรษฐศาสตร์อิสลามนะครับแล้วก็เรื่องของการเมืองสังคมวัฒนธรรมทุกอย่างคือเรานำมาประยุกต์แล้วก็ใช้ใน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 ชีวิตประจำวันแล้วก็ในการทำงานได้หมดเลยก็เป็นประโยชน์มากครับ ก็อาจารย์คณาจารย์ที่นี่นะครับก็ได้รับ การดูแลอย่างดีนะครับจากคณาจารย์ทุกท่านเพราะว่าที่นี่เนี่ยเราเนี่ยมีการเรียนการสอนจากคณาจารย์ที่จากหลายสถานที่จากทั้งในและต่างประเทศนะครับผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านอย่างเช่นอย่างคณะของเราเนี่ยผู้ที่ผู้ที่ดูแลหลักสูตรก็คือดร.สลีลาพุ่มเพชรนะครับก็คือเป็นผู้ดูแลหลักสูตรแล้วก็จะมีทั้งอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ที่มาพิเศษอย่างเช่นดร.วิสูตรดาราไกรนะครับรองศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์เหล่านี้นะครับก็ก็ถือได้ว่ามีอาจารย์ที่มีมีมีความรู้นะครับอย่างมากมายแล้วก็นักศึกษาก็ได้คุณประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะก็คณะศิลปศาสตร์นะคะก็จะมีอยู่ ห้า หลักสูตรด้วยกันนะคะก็สาขาอิสลามศึกษาเพื่อการพัฒนาเนี้ยก็เป็นหนึ่งในสาขาของหลักของคณะศิลปศาสตร์แต่ของเรานั้นจะมีอยู่สองหลักสูตรก็คือหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตแล้วก็ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะ ค่ะศิลปศาสตร์บัณฑิตเนี่ยคือจะอยู่ในของส่วนของป.ตรีศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตก็อยู่ในส่วนของป.โทค่ะ ก็คือศิลปศาสตร์บัณฑิตนี้จะเริ่มตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะแล้วก็ของในระดับปริญญาโทนี้เราจะเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเราได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ คณะศิลปศาสตร์เรามีทั้งสาขามีสาขาอิสลามศึกษาเพื่อการพัฒนานี้มีทั้งป.ตรีและป.โท ตอนนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครอยู่นะคะทั้งป.ตรีและป.โท ถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนนะคะก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะที่สาขาโดยตรงหรือติดต่อที่ดร.สรีลาพุ่มเพชร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก ค่ะ
ครับก็ โอกาส ในโอกาสนี้นะครับ ก็ขอให้ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับโดยมหาวิทยาลัยเองแล้วก็ผู้บริหารนะครับคณะครูคณาจารย์นักศึกษาทุกคน ก็ขอให้มี ความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ดำเนินการบริหารมหาลัยไปได้อย่างดีนะครับแล้วก็ขอให้ มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะเดือนรอมฎอนนี้ นะขอให้มี สุขภาพแข็งแรงตลอดเดือนรอมฎอนเพื่อที่จะได้ ประกอบคุณงามความดีนะครับตลอดเดือนนี้ นะครับแล้วก็ ก็ขอให้ได้ พบกับเดือนรอมฎอนปีหน้าแล้วก็ทุกๆปีอีกนะครับ
ก็ในเดือนรอมฎอนนี้นะครับก็อยากจะอวยพร ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้อง มุสลิมมุสลิมีนและมุสลิมะทุกท่านนะครับให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับเพราะเดือนรอมฎอนก็เปรียบเสมือนเดือนที่เราได้มาฟื้นฟูสุขภาพร่างกายและจิตใจและจิตวิญญาณของเราด้วยก็อยากให้รอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนที่มีมีมีประโยชน์กับพวกเราทุกๆคนแล้วก็อินชาอัลลอฮ์เราก็จะอยู่กัน มีโอกาสได้รอมฎอนถัดๆไปก็คงจะได้พบกันอีกครับ
ค่ะสำหรับเดือนรอมฎอนแห่งประเสริฐในปีนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าขอให้เอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะทรงให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพและพลานามัยที่แข็งแรงแล้วก็ขยันทำอามัลอิบาดะห์ให้มากๆค่ะ
ต้องบอกว่าอิสลามศึกษาเพื่อการพัฒนาของ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยเป็นความภูมิใจของมหาวิทยาลัยเลยนะครับเป็นสาขาที่เราเปิดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อที่จะรองรับชาวมุสลิมของเรานะครับให้มีโอกาสแล้วก็ได้ต่อยอดในการศึกษาถึงขั้นที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเราขยาย หลักสูตรจนถึงขนาดว่าเรามีระดับปริญญาโทอิสลามศึกษาเพื่อการพัฒนานะครับเพื่อรองรับแล้วก็ต่อยอด ชาวมุสลิมที่เรียนจบปริญญาตรีให้มีโอกาสสร้างความก้าวหน้าให้กับชีวิตนะครับนั่นคือความภูมิใจของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ โครงการรอมฎอนเนี่ยละศีลอดเนี่ยเรามีมานานแล้วฮะเราเราเริ่มต้นตั้งแต่สมัยที่เราเริ่มมีสาขาอิสลามนะในยุคนั้นเนี่ย เราอาจจะเป็นมหาลัยที่ยังไม่ใหญ่มากเราก็จัดงานในสถานที่ที่ เล็กกว่านี้ระดับหนึ่งแล้วก็ต้อนรับแขกได้อย่างอุ่นหนาฝาคั่งแต่ปัจจุบันเนี่ย ความสำคัญของงานวันรอมฎอนเนี่ยเป็นงานที่เราให้ความสำคัญมากเพราะว่าเด็กนักศึกษาอิสลามของเราหรือแม้แต่อิสลามที่อยู่รอบๆเราเนี่ย ทุกคนต่างมาที่นี่ทั้งนั้นเพราะที่นี่เป็นศูนย์รวมของอิสลามศึกษาเพื่อการพัฒนาจึงเป็นความภูมิใจในระดับระดับประเทศเลยก็ว่าได้ว่า อิสลามกลางเพื่อแห่งประเทศไทยเนี่ยใช้สถานที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็นับว่าเป็นเกียรติมากนะครับเป็นเกียรติมากแล้ว เท่ากับว่าเราได้ต้อนรับชาวมุสลิมทั่วทั้งประเทศเลยณที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีจึงเป็นความภูมิใจที่เราทำต่อเนื่องมาทุกปีทุกปีจนปีนี้เนี่ยเรามีสถานที่ที่โอ่โถงเรามีศูนย์ปฏิบัติการโรงแรมซึ่งสามารถรับแขกได้เต็มที่เราก็เลยรู้สึกว่าเราภูมิใจมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ครับเราเราให้ความสำคัญสูงสุดฮะในเรื่องของหลัก หลักศาสนาจะสังเกตได้ว่าแม้แต่คณะของเราเองคณะศิลปศาสตร์เรามีห้องละหมาดอย่างดีอยู่ที่ชั้นสี่ของคณะศิลปศาสตร์เป็นห้องขนาดกว้างมากใหญ่โตมากเราสามารถจะละหมาดได้พร้อมๆกันเนี่ยเกือบร้อยคนนะครับแล้วก็ไม่ใช่เพียงคณะเราคณะเดียวทุกคณะเนี่ยมีห้องละหมาดอย่างดีที่เราจัดเตรียมไว้ให้เพราะเรามองว่า อิสลาม ศาสนาศาสนาเป็นศาสนาที่จะลงจิตใจทำให้เด็กเนี่ยยังเป็นคนที่ดีต่อเนื่องจากที่พ่อแม่ส่งมาเรียนดังนั้นมาอยู่ที่เราเขาต้องมีความสมบูรณ์ด้านศาสนาอย่างอย่างพร้อมเพรียงห้องละหมาดถือเป็นห้องที่สำคัญที่เขาสามารถจะลงจิตใจก็ได้ทำให้จิตใจสงบได้แล้วยังเป็น สิ่งที่เขาทำให้เขา ยึดเหนี่ยวศาสนา ได้อย่างดีนะเราต้องให้ความสำคัญตรงนี้มากๆเลยครับ เนื่องในวันรอมฎอนของ เราชาวมุสลิมเนี่ยเราก็ปฏิบัติ ศาสนกิจของเรามาอย่างดีอย่างเคร่งครัดมาทุกปีปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งซึ่งนักศึกษาของเราเนี่ยก็พร้อมใจกันเข้าร่วมพิธีดังกล่าวแล้วก็ปฏิบัติตนด้วยดีเสมอมาและก็ขออวยพรขออำนาจของพระอัลเลาะห์ให้ชาวมุสลิมของเราเนี่ย ปฏิบัติศีลได้อย่างดีได้อย่างสมบูรณ์เหมือนที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้มีความสุขอยู่กันอย่างสันตินะครับแล้วมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะ ละศีลอดต่อไปเพื่อให้เราได้บุญกันเยอะๆนะครับนั่นคือสิ่งที่อยากอวยพรให้ครับ
I used to rule the world. Seas would rise when I gave.